สวัสดีค่ะทุกคนกวางเองนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำคลิปแกะอวดกัน ซึ่งมันไม่ใช่แนวทางของช่องเราหรอกแต่ว่าวันนี้อยากอวดนะคะ เพราะว่าเราสั่งสิ่งสิ่งนี้มา ก็เลยอยากจะเอามาอวดกันนั่นก็คือทัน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  ต้องทำเสียงประกอบด้วยตะดึงกล่องแบบว่าน้องแมวเพิ่งได้รับมาวันนี้เลยเราก็จะมาแกะอวดกันนะก็คือฟิกเกอร์ของพี่เอก Heartrocker นะคะ ต้องบอกว่าเป็น figureตัวแรกของกวางในชีวิตเลย เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ได้สะสมอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ขอเท้าความนิดนึงนะ <laughs> คือจะบอกว่าเป็นคนที่อินกับอะไรแบบเนี้ยยากมาก เป็นคนที่อินจนขนาดที่แบบว่าซื้อของหรือว่าสนับสนุนมาสะสมเนี่ยยากมาก แต่ว่าถ้าอินก็มีแต่ว่าจะเป็นการสนับสนุนแบบอื่นอะไรเงี้ยอาจจะแบบไม่ค่อยซื้ออะไรมาสะสมนะคะ ก็เลยจะมาแกะอวดกัน ขนาดคือใหญ่มาก คือเห็นกล่องก็ตอนแรกก็คือแอบตกใจว่า เอ้ยทำไมมันใหญ่จัง <laughs> คือดูในรูปมันดูแบบว่ากระปุกกระปิกอะดูแบบน่าจะมาเท่านี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบเห็นกล่องที่ได้มาคือแบบมันทำไมอลังการขนาดนี้นะคะ โอเคเรามาแกะเลยว่ะ นี่พร้อม กวางสั่งของไปวันจันทร์นะคะ แล้วก็ได้วันนี้วันพฤหัส ก็คือได้เร็วมาก แล้วเห็นแบบคนอื่นเขาได้กันแล้ว แล้วแบบอิจฉาแบบอยากได้ ฉันอยากได้บ้าง แล้วก็วันนี้ก็ได้แล้วอะไรเงี้ย เห็นคนอื่นเขาถ่ายรูปลงมาอวดกันแล้ว ตอนนี้ก็คือสินค้าหมดแล้ว ไวมาก กวางซื้อรอบแรกเขาลงในร้อนในผ่อนคลายนะคะ ถ้าแบบว่าอยากได้อะไรที่มันรวดเร็ว อยากรู้อะไรที่มันรวดเร็วอย่างเงี้ย ก็สมัครร้อนในผ่อนคลายได้นะคะ เขาก็จะบอกในนั้นก่อน กวางก็ได้รอบแรกจากในนั้นมา แล้วเขาก็ไปบอกโพสต์บอกปะทาง Facebook นะ น่าจะใช่ทาง Facebook Fanpage ก็ไม่ถึง 24 ชั่วโมงปะ ก็หมดเลยอะไวมาก แล้วก็ไม่รู้ว่าพี่เขาจะผลิตล็อตใหม่มาเพิ่มไหม หรือว่าจะเป็นยังไง แต่ว่าตอนนี้คือเราไม่สนับสนุนนะคะ ให้การที่ซื้อไปแล้วเอามาแบบ resell อะกวางอยากให้สั่งซื้อจริงๆอะเพราะคนที่เขาอยากได้แล้วเขาไม่ทันอะเขามีเยอะ ก็ถ้า resell อะคือเราอาจจะเสี่ยงโดนโกงได้นะคะ แบบเหมือนที่เป็นข่าวกันเยอะๆอะนั่นแหละก็ระวัง ก็อยากให้สั่งซื้อกับพี่เขาโดยตรงเนาะ นี่นะคะ อันนี้คืออะไรอะอ๋อ ใบสั่งซื้อ แล้วก็ข้างในนะ กล่องใหญ่มาก แป๊บนึงนะกวางขออ่านรายละเอียดก่อนลุ้นนะดิลุ้นนะดิเปิดมาจะเป็นยังไงอะลุ้นลุ้น ไม่รีบหรอก <laughs> ข้างในนะคะจะมีโมเดลของพี่เอก Heartrocker ก็เป็น figure 1ชิ้นนะคะคทานกอ้วนสุดน่ารัก2ชิ้น สติกเกอร์กราฟฟิตี้กันน้ำอีก1แล้วก็การ์ดพร้อมลายเซ็นอีก1ใบนะคะเรามาแกะเลยดีกว่าตื่นเต้นนะดิตื่นเต้นนะดิอันนี้บอกตัวเองนะตื่นเต้นนะดิเนี่ยอ่ะให้ดู กล่องใหญ่มาก เสียงเป็นอะไรก็ไม่รู้ มาเอานะ อู้ทำไมเราไม่แกะ bubble ออกก่อนแล้วค่อยอวด กล่องใหญ่มากทุกคนกล่องใหญ่มากเทียบกับหน้ากวางกวางอะดูไม่เป็นหรอกนะว่า figure อันนี้คือดีหรือไม่ดีหรือว่าคุณภาพอะไรเป็นยังไงเพราะว่ากวางไม่เคยซื้อเลยกวางอาจจะแบบอธิบายแบบตามความรู้สึกของกวางจริงๆว่า มันเป็นยังไง ใช่เพราะว่าส่วนตัวก็ดูไม่เป็นหรอกแต่คิดว่าคุณภาพน่าจะดีเพราะว่าพี่เอกก็คือเกริ่นมาหลายปีแล้วปะเป็นปีแล้วไหม ว่าแบบเขาจะทำนะคะ อันนี้น่าจะเป็นค่ายที่เขาทำเขาเรียกว่าค่ายหรือเปล่าหรือว่าบริษัทหรือเขาเรียกว่าอะไรนั่นแหละมาแกะกันโอ้ยตื่นเต้น <laughs> บอกให้เปิดแล้ว เอ้าแกะยังไงอะ กล่องพังเลยอะ มันแน่นมากเลยอะ โอ้ยกวางไม่อยากให้กล่องพังอะ อันใหญ่มาก <laughs> ก็ไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้นะ แกะตั้งแต่ละ อ๋อ คาถาร่วง นี่น่ารัก นี่คือนกอ้วนนะคะ นี่กวางชอบสีนี้ นี่เป็นไง นกอ้วนกับนกเหลือง เอ้ยนกแดงกับนกเหลืองไม่ใช่เหลืองส้มส้มหรือเหลือง น่าจะส้มส้มเหลืองเหลืองแหละ <laughs> ตาไม่ดี ดึง หุ้ยหนักนะจริงๆหุ้ยเอาจริงๆคือชอบอ่ะก็ไม่เคยแบบว่ามีอะไรแบบนี้นะแต่รู้สึกว่าอันนี้คือมันดูแบบคุ้มค่ากับสิ่งที่เราเสียไปอะไรอย่างเงี้ย คือมันดูแบบไม่ก๊อกแก๊กเลยแบบน่ารักมากหนักมากจริงๆขอประกอบอันนี้ก่อนเขาเอาอะไรไว้ตรงไหนหรอ เดี๋ยวนะขอดูรูปก่อน ในรูปคืออันนี้ไว้ข้างหน้ากอดไว้อย่างนี้เหรอ ใช่ไหม มันดูไม่ค่อยอยู่อะ น่ารักเห็นปะ นี่แล้วก็นี่ข้างหลังซึ่งทั้งหมดเนี่ยคือพี่เขาคิดมาแบบว่ามีความละเอียดรอบคอบแล้วก็มี detail ในทุกๆองค์ประกอบนะคะ อย่างตัวคทานกอ้วนใช่ไหมก็จะเป็นสัญลักษณ์ของเรานกอ้วนแบบเรานะคะ ที่อยู่กับพี่เอกมาอย่างยาวนานถึง 24 เดือนนะคะ พี่เอกเขาก็อยากจะสื่อถึงเราเนาะ ที่แบบว่าคอยสนับสนุนพี่เขามาอย่างยาวนาน นี่น่ารักป่ะ แล้วก็ มีนาฬิกานะคะที่พี่เอกถือ อันเนี้ยพี่เอกเขาหมายถึง การตั้งเวลาปลุกลงคลิปนะคะ การตั้งเวลาลงคลิปของพี่เอก ในเมื่อก่อนพี่เอกเขาจะมีแบบว่าเวลาลงคลิปใน YouTube 9 โมงอะไรประมาณเนี้ย เขาก็จะตั้งเวลาไว้ ก็เหมือนกับว่าเป็นเวลาปลุกของเราว่า 9 โมงแล้วนะ ตื่นได้แล้วอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ยังมีอีกนะ คีย์บอร์ดฟรุ้งฟริ้งนะคะ เป็นแป้นพิมพ์หินตัวอักษรไม่ครบขาดขาดเกินเกินจัดเรียงเป็นวลี ประจำตัวนะคะ ที่เต็มไปด้วยกากเพชรสีสดใส ตัวแทนของน้องจูนผู้น่ารักนะคะ พี่เอกคงชอบน้องจูนมากๆแน่ๆ
แต่ความสดใส
เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีป้ายหิน และกระดูกของเป็ดอยู่ตรงไหนนะ นี่ อันนี้ก็คือรู้ๆกันอยู่นะคะว่าเกมไหน เสร็จแล้วก็จะมีป้ายชื่อ HRK นะคะ นี่อยู่ข้างหลังนะคะ ป้ายชื่อ HRK อ่ะเอาออกให้ดู ตึง ป้ายชื่อที่ถูกตัดนะคะ ป้ายชื่อทำมาจากหินที่ถูกจัดทำขึ้นอย่างดีนะคะ เพื่อตกแต่งบัลลังก์แห่งราชา ความเจ้าบทเจ้ากรเขานี่ให้เต็มจริงๆ เอาล่ะ เรามาวางกันดีกว่า เพราะว่าตอนนี้คือเมื่อยแล้ว หนักมากจริงๆ อุ้ยทุกคนสำหรับราคาที่เราได้มา มา 2022 แล้วคือรู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากๆมากๆมากๆในราคานี้นะ เพราะว่า มันดูแบบอลังการอะแล้วทุกอย่าง detail มันคือแบบว่า ดูดีอะมีความซ่อนแบบว่าอะไรองค์ประกอบต่างๆ ความกีตาร์ความแบบหน้ากากอะไรเงี้ยแบบ ถ้าแบบไปนั่งดูดีๆมันอาจจะมีอะไรซ่อนอีกก็ได้อะไรเงี้ยกวางว่ามันดูดีมากๆๆเลยนะในราคาเท่านี้อะไรเงี้ย อ๋อพี่เอกเขียนไว้ว่า see you again ข้างล่างอ่านไม่ออกอะอะไรอะ อ๋อน่าจะเป็นแบบคำพูด ปิดคลิปประจำของเขานะคะ น่ารักน่ารักไหมโอเค เรามาพักตัวฟิกเกอร์ตัวนี้กันดีกว่า แล้วเรามาดูสิ่งของข้างในกล่องกันต่อ แป๊บนึงนะขอหยุดคลิปก่อน ขออนุญาตวางบน bubble นะคะ เพราะว่าไม่มีโต๊ะที่สูงถึงขนาดเท่านี้แล้ว ชิ้นต่อไปนะคะ นั่นก็คือ อันนี้นะคะ อุ๊ยน่ารักอะสติกเกอร์อะดูดิชอบรูปนี้อะอ้อยทำเงี้ย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยน่ารักอะ <laughs> แบบว่ามีความแง้วมากเลยอะ โอ๊ยโอ๊ยล่วงล่วงชอบอะชอบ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 ตัวนี้ โอเค ซึ่งอันเนี้ยคือเขาก็ยังมี detail อีกนะแบบว่าสติกเกอร์อันนี้คืออะไรแบบว่ามีความมี detail บอกอีกนะว่าแบบว่าที่กวางนั่งอ่านมาอ่ะยกตัวอย่างน่าเกลียดจังวางบน bubble เนี่ย ขออภัยจริงๆนะถ้าดูไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือเหล่านกอ้วนเห็นไหมเหล่านกอ้วนต่างๆ ตามสีต่างๆอะไรอย่างงี้แล้วก็มีนี่ HRK อันนี้ก็เป็นอะไรนะที่พี่เอกเขียนไว้บอกว่าเป็นโตเกียวทาวเวอร์นะคะ บอกว่าเป็นสัญลักษณ์ของประเทศแรกที่ไปเยือน คนชอบอันนี้ที่บอกว่าเกรดเฉลี่ยที่เป็นเกรดเฉลี่ย 1.3 อ่ะแบบ <laughs> เกรดเฉลี่ยสุดน่ารักที่เคยได้รับมาอะไรเงี้ยแบบ <laughs> น่ารักเนาะเอาอะไรอย่างงี้มาอวดน่ารักจัง เอาเกรดเฉลี่ยมาอวดกันด้วยนะ ชอบ อันนี้นะ สติกเกอร์นะ น่ารัก เดี๋ยวใช้เลยได้ปะกวางชอบสีเหลืองกวางจะ เอา สีหน้ากวางจะเอาน้องนกสีเหลือง ตึ้ง นี่เป็นไง ได้น้องนกเหลืองมาติดแล้วต่อกันที่ชิ้นสุดท้ายแล้วคือพี่เอกช่างงนงินเหลือเกินคือ ใครก็ได้บริจาคโต๊ะมาที <laughs> โอ้ย นี่นะคะ เป็นการ์ดเหรอแบบเป็นเหมือนการ์ดแถมลายเซ็นด้วยน่ารักดูดิ ลายเซ็นพี่เอกนะคะ แล้วก็มีเลข number เหรอ 4892 Premium Figure 4892 อันนี้คือมีความหมายไหมอะ random เหรอใช่ไหมเลขอันเนี้ยมันคือแบบ จำนวนคนเหรอหรือว่าเป็น number จำนวนคนที่ซื้อเหรอ <laughs> คืออันนี้ไม่แน่ใจจริงๆค่ะว่าเลขอันนี้หมายความว่าอะไรแต่เป็นเลขที่ชอบเดี๋ยวจะไปซื้อหวย <laughs> ไม่ใช่ โอเคเฮ้ยแต่แบบว่ามันเป็นเลขที่กวางชอบจริงๆ4892เนี่ย ถือว่าครบถ้วนกับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปแกะลองไม่ใช่แกะลอง <laughs> คือปกติทำแต่แบบแกะลองแล้วนี่มาแกะอวดแล้วก็ไม่ชิน โอเค แบบกวางคิดว่าครบถ้วนนะคะที่กวางอยากแบบซื้อของพี่เอกนะคะเพราะว่ากวางชื่นชอบในผลงานของพี่เขามากๆนะคะแล้วก็เหมือนเราอยู่กับเขามานานอะอยู่กับเขามานานกวางดูพี่เอกตั้งแต่กวางอยู่มัธยมอย่างเงี้ยแล้วตอนนี้คือกวาง ทำงานแล้วอะ มันก็แบบรู้สึกผูกพันนะคะพอพี่เขาออกเขาเรียกไงนะออกผลิตภัณฑ์หรือไม่ก็แบบว่า อะไรก็ตามอะที่เพื่อให้เราแบบ ได้สามารถที่จะตอบแทนในความน่ารักของพี่เขาได้คลิปต่างๆที่พี่เขาทำแล้วพี่เขาแบบมอบมาให้เราแบบเราดูแล้วเรารู้สึกว่าเรามีความสุขไปกับเขาอะไรเงี้ยเราก็อยากจะตอบแทนเขาแล้วกันเนาะในการสนับสนุนเขาไม่ว่าสิ่งนั้นอ่ะเขาจะแบบเป็นสิ่งที่เราแบบไม่ได้อินเลยอะไรอย่างเงี้ยคือเราสามารถที่จะช่วยสนับสนุนเขาได้อะเพื่อให้เขาแบบอย่างน้อยเขาก็ได้มีกำลังใจในสิ่งที่เขาชอบสิ่งที่เขารักเนาะเราก็อยากจะสนับสนุนเขานะคะ สิ่งนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งเนาะที่กวางอ่ะจะสามารถทำได้แล้วเราแบบเรา เรานกอ้วนเงี้ย <laughs> เราแฟนคลับอย่างเงี้ยจะสามารถช่วย support ได้แต่จริงๆคือถ้าเราไม่มีแบบกำลังทรัพย์อะเราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบทุ่มเททุ่มทุนให้เขานะคะถ้าจะทำให้เราเดือดร้อนอะไรเงี้ยเราสามารถที่จะแบบไปช่วยในการแชร์คลิปในการเข้าไปชมคลิปเขากดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์เข้าไปพูดคุยน่ารักน่ารักพี่เขาก็มีกำลังใจแล้วนะคะก็สนับสนุนกันให้มันพอดีในแบบที่เราสามารถทำได้เนาะโอเค ก็ประมาณนี้นะคะซึ่งจริงๆอะกวางอ่านแบบ ในทวิตเขาแบบมีพูดถึงรายละเอียดอะไรเงี้ยกันแบบโหดีงามนะซึ่งกวางก็ไม่ถนัดนะคะแต่ก็อ่านมาบ้างแล้วเพราะว่าเขามีคนที่ได้มาก่อนกวางแล้วเนาะคลิปนี้นะคะกวางอาจจะแบบพูดตกหล่นขาดหายหรือว่าอาจจะไม่แบบถูกใจใครนะคะกวางก็ขออภัยด้วยนะคะเพราะว่ากวางไม่สันทัดในเรื่องนี้จริงๆนะคะที่จะรีวิว ฟิกเกอร์หรือแบบว่าแนวอะไรแบบพวกนี้เพราะฉะนั้นถ้ากวางพูดอะไรไม่ถูกใจกวางก็ขออภัยด้วยนะคะแล้วก็ไปสนับสนุนของแท้แล้วก็ไปสนับสนุนการซื้อโดยตรงจากตัวพี่เอกเองนะคะก็เข้าไปติดตามกันได้ในเสียง <laughs> เริ่มไปละก็เข้าไปติดตามกันได้ในร้อนในผ่อนคลายนะคะแล้วก็ในเพจต่างๆอะไรอย่างนี้ก็ลองไปติดตามกันดูได้นะ ก็สนับสนุนนะคะให้ซื้อจากเพจโดยตรงนะอย่างที่บอกไปเราจะได้ของที่มีคุณภาพแล้วก็ไม่โดนโกงราคาด้วยนะคะคลิปนี้ก็ขอจบไปแล้วนะคะทุกคนขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กวางด้วยนะคะไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบายฝันดีค่ะทุกคนอยากให้แบบว่าอันนี้มันเล็กกว่านี้จะได้พกใส่กระเป๋าตังค์อะ <laughs> แบบว่าเป็นยันหลวงพ่อเอกอะไรอย่างเงี้ยแบบพกใส่แบบเผื่อจะแบบว่าเป็นยันนำโชคอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ใหญ่ไปอ่ะพี่เอกพิจารณาหน่อยนะคะ ยันหรือว่าพระที่เป็นแบบ เป็นแผ่นที่แบบว่าไว้ใส่หลังอย่างเนี้ยหลังเฮ้ย เหมือนใส่ได้เลยอะแต่น่าจะแบบไม่ได้อะเอามาใส่ข้างหลังเนี้ยก็เท่นะเป็นแบบยันหลวงพ่อเอกอะไรอย่างเงี้ย หลวงพ่อเอกวัดฮาร์ดร็อกเกอร์อะ รู้จักกันใช่ปะ